กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับผมแล้วก็ มั่วรั่วกับ Terraria นะครับ <laughs> จังหวะนี้นะครับ ผม หาเรื่องทำสาระแทบไม่มีไม่ได้นะครับ <laughs> คิดไม่ออกนะครับ ก็ไป อ่า ไปค้นมานะครับ ก็เจอเรื่องน่าสนใจ แต่พอเอามาเล่าจริงๆปุ๊บ บางเรื่องแม่งก็สั้นๆนะครับ บางเรื่องแม่งก็ยาวๆนะครับผม สั้นบางเรื่องที่มันสั้นไปนี่ก็อุ้ย Falling Star นะครับ สั้นไปก็กลัวท่านผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมก็เลยเออเอา แล้วแต่นะครับผม <laughs> ก็เลยยังไม่ทำนะครับ แล้วไก่ผมมันเป็นอะไรอีกเนี่ย วันก่อนเล่นซีเรียสแซมก็หมา งวดนี้ก็ไก่ อะไรของพวกมึง อย่างนั้นเลยนะครับ ก็ มาเล่น Terraria ซะเลยนะครับ ไม่มีอะไรทำคิดสาระแทบไม่มีไม่ออก เออเอาแปะลงไป มีอะไรอีกเอามาแปะให้หมด เออเอาหัวคน ไปเก็บจากไหนว่าจำไม่ได้นะครับ อืมตึบอืม อืมอืมอืมโอเค อะไรอีก เก้าอี้ โอ้เก็บใส่คลังเถอะนะครับขี้เกียจ เอาเปิดสิ ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ เกมนี้ไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไง แล้วก็มี เอ่อเขาเรียกอะไรอะ จุดมุ่งหมายอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวหาเพื่อนเล่นด้วยนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวก็คงจะได้ cast กับน้องเซฟกับ น้องนนท์เหมือนเดิมนะครับ อินเดอเรนกับ อ่านนโฟนนเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ยาอะไรวะ ไนโอน potion นะครับ ก็ไล่สาระไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ช่วงนี้ โอเค ล่าสุดนะครับ ผมได้ไปเจอกับไอ้ บูดันเจียนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่า เฮ้ยล่วงล่วง กำเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรนะครับ ผมมี double jump นะครับผม เอ้ย โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะ คิดถูกคิดผิดเนี่ยเดินทางตอนกลางคืนนะครับผมอืมอืมอืม ช่างหัวมันนะครับ ไปอย่างเดียวไม่แคร์สื่อ เกมนี้นะครับก็คล้ายๆ Minecraft นะครับ แต่ดูไปดูมาแล้วไอเทมแม่งอย่างเยอะเลยนะครับ เยอะซะจนผม ปวดหงีบเลยนะครับ ปวดหมองเลย ไอเทมแม่งเยอะจัดนะครับ ก็สนุกดีนะครับผม เฮ้ย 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 ไป ไกลขนาดไหนเนี่ยนะครับ สงสัยได้เดินไปไกลเลย อ๋อไอ้นี่ในนี้ผมก็ไปเคลียร์มาแล้วนะครับผมนี่ ลงไปข้างล่างนะครับก็มันจะมีหัวใจอยู่ สี่ห้าดวงนี่แหละ นะครับอะไรวะเดดวีดตัวอะไรล่ะนั่นเฮ้ย ไม่สู้ขี้เกียจนะครับผม ไปเคลียร์มาก็ได้ปืนมานะครับเห็นปืนไหมนั่นโอ้ ป้า ปืนอยู่ตรงเลขห้าไงครับผมแต่ไม่ใช้นะครับเปลืองลูก เฮ้ยอย่าแหลก อืม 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 ขี้เกียจสู้อะครับ อืม คราวที่แล้วไปบูดันเจียนอะไรก็ไม่รู้นะครับโดน การเดียนดันเจียนนะครับเป็นหัวกะโหลกพุ่งใส่ ทีเดียวแม่งดับเลยนะครับผม โอ้น้ำ เอา ผมไม่ได้ปักทอสไว้หรือวะเนี่ย โอ้โอโอ้โอ โอ้โอโอ้โอ ปักปักปักเอออืมอืมอืมมา มา อืมเอา เยอะเว้ยเยอะ จิ้ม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  โอเค โอ้ยเยอะจริงๆนะครับรู้สึกผมจะเดินทางผิดเวลา ก็อยากแคสนี่เนาะช่วยไม่ได้นะครับเออ อือฮึ เลนส์ ไปดีกว่านะครับรำคาญลูกตานะครับผม แล้วมีทางไปด้วยเหรือว่าเอ้ยน้ำนี่ว่ะ double jump ฮึดฮึด ฮึดฮึด อืมไม่เป็นไรนะครับเลือดเยอะอยู่ ปักปักปักอืม งวดที่แล้วมาตอนกลางวันแน่เลยนะครับไม่ได้ปัก torch ไม่ได้ปักอะไรไว้เลย ปัก ปัก อืม Falling Star อืมอืมรำคาญกูเหลือเกินนะมึงมานี่ อืมจึบ ถึงยังวะ แล้วมีเรื่องชวนปวดขมับ ไอ้นี่ตรงนี้เป็นหิมะนะครับ แล้วมาตรงนี้แม่งเป็นทรายซะแล้ว นี่แหละ Terraria หรือเปล่า My God โอเคก็ไปเรื่อยๆนะครับอืม ไม่สว่างเลยให้เอาปักปัก ทอสผมจะหมดแล้ว เดี๋ยวได้คราฟทอสใหม่นะครับเอา อีแรง นี่อืม อืมหมอก เรียบร้อย กลางคืนอีแรงมันนอนหรือเปล่านะครับผม เอาปักทอสรัวๆแม่งเลยอืมจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จิบ <laughs> เพลงนี้ก็เพลงในเกมนี้นะครับ ก็ฟังได้เรื่อยๆดีนะครับ เอาแม่งสูงไปไหนวะเนี่ย อืม อืม ปาก คราฟทอสก่อนนะครับ ไม้ผมเยอะนะครับ ไม่ ไม่กลัวร้อน เกี่ยวอะไรกับไม่กลัวร้อนวะ เริ่มจะสว่างแล้วแหละ เริ่มจะมองเห็นแล้วนะครับผม มา กู ไม่เล่นกับมึงแล้ว มันสว่างแล้ว มันมองเห็นแล้ว ไปยาวๆ นี่ถึงแล้ว แอก โอ้โห แปดสิบห้า เกือบมอก ยายา อืม กินไปงั้นๆเลยครับ เพราะว่าเลือดผมมันขึ้นเองอยู่แล้ว นี่ นี่บอก cannot be summoned under the light of a day my master be cannot summon อะไรวะ my master มึงคือใครอ่ะ ไม่รู้นะครับ โอเค เราก็ไปทัวร์ dungeon กันนะครับ ผมก็โดน guardian dungeon เป็นหัวกะโหลกใหญ่ๆนะครับ พุ่งใส่ตายหาเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าผมจะเจออีกไหม เอายาวไป เฮ้ย อะไรอะ ไฟสีน้ำเงิน ทุบมันได้ไหมวะ เฮ้ย เดี๋ยว Water Candle Insert Monster Swarm เลย โอ้ย ทุบทิ้ง อืม <laughs> จะมา insert ทำไมนะครับผม ไม่ต้องการ เนี่ยผมโดนตรงนี้แหละ แม่งบึ้มเดียวเลย ตายเลย ได้เก้าร้อยกว่า damage เออ นั่นไง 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 แล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ย ไม่กอด นะครับผม ไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะไปเล่นอะไรแล้ว ทีนี้ shop shop อันนี้ซื้อลูกปืนนี่หว่า นะครับผม ก็เอาไปซื้อลูกปืน เอางั้นก็ไปอีกทางหนึ่ง ใครละเนี่ย บ้านมึงทำไมเป็นรูอย่างนั้น อ๋อ เฮ้ย อะไรเนี่ย piggy bank ผมไม่มีโกเลยนะครับ แม่งจนสัสๆตอนนี้ ตายบ่อยด้วยแหละนะครับผม เราจะไปไหนต่อ แถวนี้ผมก็สำรวจมาหมดแล้วนะครับผม เอาไม่ถึง ก็ได้ของมีประโยชน์อย่างไอ้ ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรอะ grappling hook นะครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ไฟ ไฟ ไม่ใช่ water cannon เอ้ย water candle นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟที่ผมคราฟเอง แหม จำไม่ได้ โอเค ไปยาวๆ ตรงนี้ก็อีกสักพักก็จะเจอดาวหางนะครับ ไม่ใช่ดาวหาง มีทีออ มันตกลงมานะครับผม เอ้ยอีแลก อ้าว เจออีแรงอีกแล้ว อีแรงก็ต้องนี่เลย Undertaker เยี่ยมมอก นี่นะครับ อืม ปุกปุก เหยียบเลือดก็จะลดทีละห้ารัวๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเหยียบ เฮ้ย ก็ไปยาวๆนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ไปสำรวจมาแล้ว เฮ้ย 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 เดี๋ยว ยังไม่สำรวจข้างหน้าเลยนี่หว่า ไปดีไหมวะเนี่ย อืม ไม่ลองไม่รู้นะครับ โอเค มีต้นไม้ด้วยแฮะ ไอ้ต้นไม้นี่ต้นอะไรวะ ก็อยากรู้นะครับ ก็ลองขุดดู อะไรของพวกมึง อย่านะเว้ย อย่า โฮเชดวูด เนี่ย อ้อม มีอ้อมหลัง มีอ้อมหลัง โธ่ มอนเยอะเยอะนะครับ ดินแดนอาถรรพ์เนี่ย อือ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  หมอก อืม เกือบ ไปละกู ดูกันว่าเราจะไปเจออะไรอีกนะครับผม หืม อะไรเนี่ย อ๋อ แร่ แร่อะไรวะ ทิน ทินออนจริงด้วย ขุดไปงั้นๆเลยครับ <laughs> เอ้ย ตรงนี้ปักทอสแสดงว่าผมเคยมานี่ มีทางไปปะวะ แมงมุมเหรอ ไม่มีแฮะ ช่างหัวแมงมุมนะครับ ไปละ เมาส์ขยับสิ เฮ้ย ข้างล่างอ่ะ เอาจำไม่ได้ผมเคยมาหรือวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาไม่รู้ มีรู้แต่มีรีถังอยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็จะขุดไปทุบรีถังกัน ว่าแต่ทำไมมันเป็นช่องปิดตายวะเนี่ย อ้าว ยังไปไม่ถึงเลยถังแม่งแตกแล้ว ถ้าเทียบเกมนี้กับ Minecraft นะครับ เกมนี้ก็คงจะเป็น อาสาย กำ เอาเงินนี่เอง อืม แตก แตกดูไป นี่ก็เป็นน้ำนะครับ ลงไปได้แต่ก็เป็นน้ำอยู่ดี อืม เซ็งเป็ด โอเค เสียเวลา เราไปทัวร์ของเรากันต่อดีกว่า ทะเลทรายอีกแล้ว โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่โดนเว้ย นี่มึงเจอเดืออะ Heavy Undertaker กูตึบตึบตึบมอก เรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นน้ำ อ้าว ผมสร้างไว้แล้วนี่หว่า เฮ้ย ข้างล่างเคยไปปะวะ เคยอีกแล้ว นี่ผมไปลุยมาไกลขนาดไหนแล้ววะเนี่ย เคยไปแม่งหมดทุกที่เลย เอา อย่ากันนั้นไป เราไปต่อ ไกลแค่ไหนก็จะไป <laughs> นะครับผม ซีวาแลนด์ดินแดนอาถรรพ์เหลือเกิน อยากเล่นกับเพื่อนเร็วๆจัง อะไรวะ ตะกี้ได้อะไร เออ มอก ไม่มอก jungle หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยว ดูในถ้ำก่อน แม่มีรอยปักทอสอีกแล้ว โอเค ไปต่อดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าจะมีรอยปักทอชอยู่ เออ ไม่เป็นไรนะครับ เลือดผมแม่งรีเจนอยู่แล้ว น้ำ น้ำก็น้ำนะครับผม ไม่แคร์ น้ำเยอะจังวะ โอเค คิดว่าคงยังไม่เคยมาแน่นอน เออ ตัวอะไรวะ ปิรันย่า มันก็อยู่ได้แต่ในน้ำแหละ ปิรันย่าแม่ เฮ้ย อันนี้ไม่เคยมาชัวร์ ปัก ปัก อืม น้ำนี่หว่า โอ้โห เอ้ย มีแต่น้ำหรือไงวะเนี่ย เอ้ย หลบสลามไม่พ้น เฮ้ย อะไรอะ แร่หรือเปล่า ขุด ลีดอ เยี่ยม ลีด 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 จนถึงตอนนี้นะครับ ผมยังคราฟเตียงไม่เป็นเลย <laughs> อ้าว มาสีแดงอีกแล้ว ไอ้สีแดงนี่มันเยอะกว่าเพื่อนหรือไงวะเนี่ย ไป เอายาวๆไป เออ ทุบ ทุบ อืม Healing Potion แมงมุมอีกแล้ว เฮิบ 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 เป็นซีโร่ไปแล้วนะครับ โดดได้สองจังหวะ ช่างหัวแมงมุมนะครับ เราไปเรื่อยๆของเราเลย นี่ อีกแล้ว พวกมึงอีกแล้ว เยอะ อืม อืม เอา เยอะชิบหายเลย ไอตัวแมงง่องแง่งตะกี้ไปไหน ยิงแม่งเลย อืม อืม หอก ไปไหนกัน กูอยู่นี่ Face Monster นะครับชื่อ อ้าว background เปลี่ยนไปอ่ะหมายความว่าไง ทะเลทรายกับทะเล เรื่องแม่งเยอะจังวะนะครับ ไอของที่ drop จากไอพวกนี้นะครับผมเคยเอาไป craft แล้ว มันบอกว่า summon monster ได้ แล้วแม่ง summon บอสหัวไอสมองนะครับมา ไม่กอดเลยทีเดียว หนักกว่าไอ guardian dungeon ที่ผมเจออีก อืมเฮ้ยใครอ่ะ มันนอนหลับอะไรอยู่นี่ Sleeping Anchor Quest อ้าวได้รับ quest มันมาแล้วมึงมัวแต่รับ quest กันน่ะ Mean you real one in for me โอ ยาว แล้วไงต่อ อืม Demon Eye sometime they swim I want to see looks someone face fire tear โอ้ เอา นี่นี่เปล่าเอาเปล่าอืม ผมมั่วนะครับผม อ่ะเอาโอเคเดี๋ยวผมสำรวจถ้ำอีกสักถ้ำเดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้วนะครับ อืม แม่นเว้ย ไอ้พวกนี้ตอดหนักมากอืมเอาไม่เป็นไร ลูกปืนก็แค่ลูกละเจ็ด เฮ้ยแร่สีแดง แร่อะไรวะ ไม่ใช่แร่นะครับรู้สึกหินนี่เราจะขุดไม่ได้ ข้างบนไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับดินแดนอาถรรพ์อีกแล้ว เห็นอะไรแวบๆแม่งหลอนว่ะ โรบ ผมจะลงไปดีไหมเนี่ย มาถึงนี่แล้วมีหน้ามาถามอีกเหรอนะครับผม โอเคลงไปสักนิดสักหน่อยก็คงไม่เป็นไร โอ้โหโหหนอน โว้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  ใจเย็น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 โยม ผมก็ได้คิดวิธีลุยดันเจียนขึ้นมาแบบโง่ๆแบบงงๆนะครับผม ซึ่งก็ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ มาอีกแล้วแมงมุมแม่งลืมเลย เยอะ เอาเอาอะไรทำอะไรของพวกมึง อืม อืม อ้อมมาแล้ว อ้อมมาแล้ว อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะได้ใช้สมาธิ มาอีกแล้ว แม่งอ้อมมาเร็วจัง ไม่ได้พกระเบิดมาด้วยแฮะ แมงขี้นาค เดี๋ยวเคลียร์ดันเจียนพวกนี้ก่อน อุ้ย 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 ไม่เสียชีวิตเว้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ดันเจียนพวกนี้แป๊บ โอเค มาทีนี้ มาเยอะๆ บู บูแม่งเลย โอเค เดี๋ยวแมงขี้นาคอีกแล้ว นี่ ยิง ยิง ทอด ปัก โอเค เฟสมอนเตอร์ มืดเว้ย มองไม่เห็น ว่าจะปิดคลิปนะครับ สงสัยจะไม่ได้ปิดแล้วล่ะ บุกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่หัวใจพวกนี้นะครับ ผมต้องมีระเบิดนะครับ แล้วก็มาระเบิดหัวใจพวกนี้ทิ้งแม่งเลย ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรได้ไหม แต่ผมก็ทำเพราะความสะใจ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ลงลึกไปดูอีกว่ามันจะมีอะไรบ้าง ปักทอดไม่ทันแฮะตะกี้ ซึ่งบางทีนะครับ มันก็จะมี หีบนะครับ หีบเก็บของอยู่ในห้องหัวใจพวกนี้แหละ แล้วเราก็จะได้ของแปลกๆ อ้า ของแร่ๆมา อะไรของมึง มานี่ คีนาค คีเมล่า โอเค แมงกะพรุน แน่ แล้วมันมีห้องอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ นี่ แหม ขันไม้ขันมือแฮะ ไม่ได้เอาระเบิดมานะครับ ไม่เป็นไร งวดหน้าเอามาก็ได้ หัวใจอีกแล้ว มีตรงไหนอีกวะ โอ้โอมาอีกแล้ว เป็นฝูงเลย โอเคครับ ก็ ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าได้เล่น multiplayer แล้วเดี๋ยวจะเอาลงอีกนะครับผม มีอะไรที่ผมสงสัยหลายอย่างเลยนะครับ โว้โว้โว้น้ำ โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังนะครับผม แล้วก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่เย่เย่เฮ้เฮ้เฮ้ ปกตินะครับ ก็ อ่า ผมอธิบายก่อน เวรนะครับ จะมีเช้าบ่ายดึก เช้านี่ก็คือ สองโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งนะครับ บ่ายก็คือ สี่โมงครึ่งจนถึงหกทุ่ม ดึกก็คือหกทุ่มจนถึงสองโมงเช้านะครับ อ่า สองคนนี้นะครับ